สวัสดีค่ะ FC ที่น่ารักทุกๆท่านของช่องพี่ Wanapa Danmark นะคะ FC อาหารกะทิกะทิเหรอโอ้ยง่ายๆเนาะ FC เนาะ อาหารไทยเราที่ทำกับกะทินี่ ง่ายๆมากนะ อย่างเช่นวันนี้พี่ก็จัด2อย่างเลยนะคะ เพราะว่าถ้าเปิดแล้วก็ไม่อยากจะแช่ช่องแข็งนะคะ FC ก็เลยจะมาทำ2อย่างเลยค่ะคือผัดกุ้ง กับ เห็ดเข็มค่ะทุกคนนี่สีสันก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ เห็ดเข็มค่ะเห็ดเข็มสีดำนะคะเอ้ยสีน้ำตาลนะคะ FC นี่ เห็ดเข็มสีน้ำตาลเนาะสีไอ้มันก็ไอ้สมบูรณ์หน่อยพี่ก็ฉีกออกนะคะทุกคน ฉีกเห็ดเข็มให้มันออกเป็น2ชิ้นนะคะนี่เนาะแล้วก็ผัดกับกุ้งแล้วก็ใส่ อะไรนะใส่หัวแดงเนาะหอมหัวแดงลงไปค่ะทุกคนซอยหอมหัวแดงยาวๆแบบนี้นะคะแล้วก็ใส่ลงไปแล้วก็ใส่พริกแกงนะคะใส่น้ำกะทิก่อนนะคะแล้วก็ใส่พริกแกงแล้วก็หั่นไอใบมะกรูดนะคะทุกคนหั่นใบมะกรูดฝอยๆน้อยๆนะคะ FC นี่ ใบมะกรูดฝอยๆน้อยๆแล้วก็ใส่ลงไปนะคะแล้วก็ใส่น้ำมันหอยนะคะแล้วก็เติมน้ำตาลไปช้อนหนึ่งแล้วก็ผงนัวไปช้อนหนึ่งแล้วก็ผัด น้ำมัน ผัดกะทิกับพริกแกงก่อนนะคะทุกคนแล้วก็ใส่ ไอใบมะกรูดลงไปใบมะกรูดฝอยลงไปเนาะแล้วก็เอาเห็ดลงไป แล้วก็ตามด้วยไอหัวหอมใหญ่นะคะลงไปแล้วเราค่อยใส่กุ้งที่หลังเนาะทุกคนแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนแล้วก็ผัดให้ทั่วเนาะรอให้กุ้งสุกแล้วก็ปิดไฟแล้วก็ แช่เตาเลยส่วนเมนูอีกเมนูหนึ่งคือ ปลาค่ะทุกคนปลาโทสเนาะ ปลาโทสหรือปลาลักเขาพี่ว่าปลาโทสเนี่ยมันจะคล้ายๆกันกับลักเนาะทุกคนนี่พี่ก็เอาคลุกกับเกลือก่อนนะคะแล้วก็ทอดกับน้ำมันก่อนนะคะทุกคนแล้วก็เอากะทิที่เหลือนั่นแหละพี่ก็เอามาผัดกับพริกแกงอีกค่ะ FC เอามาผัดกับพริกแกงแล้วก็เอาผักบุ้งใส่ลงไปค่ะ ผัดพริกแกงเราก็ใส่น้ำตาลใส่ผงนัวแล้วก็ใส่น้ำมันหอยเหมือนเดิมค่ะทุกคนแต่เราไม่ใส่ใบมะกรูดค่ะนี้เราไม่ใส่ใบมะกรูดค่ะแล้วเราก็ค่อยเวลาเราจะทานเราก็เอามาราดกับ ปลาเลยนะคะ FC นี่เดี๋ยวพี่ก็จะราดกับปลาเลยค่ะรอให้เจ้าพ่อกับลูกกลับมาก่อนเนาะเพราะว่าเจ้าพ่อไปรับลูกมาที่ ไอสนามกีฬาค่ะทุกคนก็รอให้เขากลับมาก่อนแล้วพี่ก็จะอุ่นอีกรอบหนึ่งนะคะนี่อุ่นแล้วก็เอามาราดบนเลยค่ะทุกคนนี่ค่ะก็สีสันจะเป็นยังไงเดี๋ยวพี่จะถ่ายลงคลิปเลยนะคะว่าสีสันจะออกมายังไงเนาะทุกคนแต่ตอนนี้ก็ให้ทุกคนดูแบบนี้ก่อนนะเพราะว่าต้องแยกเพราะว่าถ้าเราจะเอาเนื้อปลาใส่เนื้อปลาจะเละนะคะทุกคนเราต้องทอดปลาให้สุกก่อนแล้วก็แยกออกมาเวลาเราจะทานเราก็ค่อยเอาน้ำเนี่ยไปราดลงเลยค่ะ FC นี่ค่ะ เดี๋ยวพี่จะถ่ายรูปลงคลิปด้วยนะคะ ว่าตอนที่พี่ราดกับปลาโทสเนี่ย มันจะออกสีสันยังไงเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวไอ้ คอยดูในไอ้คลิปเอานะคะ ทุกคนเพราะพี่จะไม่ถ่ายไอ้คลิปค่ะ พี่จะเอาลงภาพลงเลยนะคะ FC โอเคค่ะ คลิปนี้พี่ก็ขอจบแค่นี้นะคะ ทุกคน2เมนูกับกะทิ กะทิกระป๋องเดียวค่ะทุกคนแล้วว่าเราไม่อยากจะแช่ค่ะทุกคนก็เอาทำสองอย่างเลยเนาะแล้วก็นี่ค่ะอุ่นแล้วก็ราดเข้าไปอย่างที่พี่บอกนะคะ ทุกคนโอเคค่ะ คลิปนี้พี่ก็ขอจบแค่นี้นะคะ ทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Wanapa Danmark ให้พี่ด้วยนะคะ FC วิธีง่ายๆ แล้วก็กินกะทินี่ก็ไม่ต้อง เหลือค่ะ ก็ทำสองอย่างเลยนะคะ FC โอเคค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บาย